นี้เป็นลักษณะ Prakru จะมีคราบ ต่างๆ คราบที่บางที เกาะติดในองค์พระ แน่น ถูไม่ออกอย่างนี้ Prakru ที่ มีน้ำหนัก ก็ ทน แข็งแกร่ง ก็ใช้ โลหะเป็นส่วนผสม อย่างนี้เรียกว่าเนื้อชิน เนื้อชินยังแยกออกไปต่างๆอีก ชินเงิน ชินเขียว อันนี้ ตามที่เขาบอกว่าเป็นชินเงิน แล้วเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยเล็กๆก็เรียก เนี่ย ลักษณะ มันเป็นธรรมชาติ การที่จะดูว่าพระสิ่งใดแท้หรือไม่แท้ ก็ดูที่ธรรมชาติ มีคราบ เก่า มีสนิมเกาะ มีความคมชัด นี่ เห็นเป็น จมูกปาก ชัด อันนี้เขาเรียกว่า พระ หลวงพ่อหมอ น่าจะ ตั้งชื่อตาม ท้องที่ ที่ขุดพบ Prakru นี้